วิธีการที่เราอยากจะเสิร์ฟชาให้มันดูแบบเป็นสาม layer ค่ะนะคะ เราจะเสิร์ฟยังไงจะได้แบบเครื่องดื่มของเราจะได้น่าทานเนาะ โดยที่ว่าเราก็ไม่ได้เพิ่มต้นทุนอะไรมากมายเลยนะคะ ก็คือเป็นต้นทุนเท่าเดิมที่เราใช้กันนี่แหละค่ะ วิธีการทำน้ำชานะคะ เราก็จะตักใบชาค่ะ พี่เน่จะใส่อยู่ประมาณที่สิบกรัมนะคะ ก็คือก็จะประมาณช้อนพูนๆแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะกดน้ำชานะคะ ออกมานิดนึงค่ะ เอาแค่ให้น้ำผ่านชาลงมานิดเดียวนะคะ พอน้ำผ่านชามาเราจะแช่ชาไว้ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ เราแช่ชาได้ ยี่สิบห้า วินาที เราก็จะกดปล่อยน้ำชาออกมานะคะ ให้ถึง สี่ ออนนะคะ อันนี้คือตอนหนึ่งสูตร หนึ่งแก้ว สิบหก ออนนะคะ ทำชาไทยแบบสาม layer กันค่ะ ถ้าใครที่ทำนมผสมไว้แล้วนะคะ หนึ่ง ออนครึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแบ่งน้ำชาของเราค่ะ เราจะแบ่งเป็นสอง สองนะคะ อ่ะพี่เน่ก็จะเทน้ำชามาที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ หรือว่า สอง ออนค่ะ นี่นะคะ เอามาผสมกับนมผสมก่อนเลย พอเราคนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ใช้นมสดแมกโนเลียกันเนี่ยที่ สอง ออนหรือว่า หกสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็จะมาเท top หน้านะคะ เราจะเทตรงขอบขอบแก้วนะคะ เราจะไม่ไม่เทแบบว่าเทแรงเนาะ อ่า เทเตี้ยๆนะคะ ตรงขอบขอบแก้วเนาะ ตามด้วยน้ำชาสองออนที่เราเก็บเอาไว้นะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ อาจจะเอาช้อนมาอังนิดนึงนะคะ ลดแรงกระแทกนะคะ ชาสาม layer ของเราก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะ